เชื่อหรือเปล่าว่าวิวแบบนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพแค่เพียงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง ตั้งอยู่ในจังหวัดที่มีธรรมชาติอันสวยงาม ตั้งแต่ทะเล ถ้ำ ภูเขา และทุ่งนาอันอุดมสมบูรณ์ ศิลปะ วัฒนธรรมที่เก่าแก่ และภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาหลายต่อหลายรุ่น จังหวัดที่มีคาเฟ่ให้เลือกนั่ง ร้านกาแฟให้เลือกชิมไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน มีอาหารอร่อยอยู่ทั่วทุกมุมเมือง อาหารทะเลที่สด ก๋วยเตี๋ยวมื้อง่ายๆในทุกวัน และของหวานซึ่งเป็นของชื่อดังประจำจังหวัด จังหวัดที่คนส่วนใหญ่แค่ขับรถผ่านเท่านั้น และนี่คือจังหวัดเพชรบุรี
ตอนนี้อยู่เพชรบุรี
ใช่ คลิปนี้พาไปเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ขับรถมาประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืมชั่วโมงครึ่งก็เพชรบุรีเป็นอีกจังหวัดที่คนหลายๆคนยังไม่เคยแวะมาส่วนใหญ่ก็จะขับผ่านเนาะวันนี้ก็อยากจะพามาดูว่าเพชรบุรีมีอะไรเที่ยวบ้างจริงๆแล้วมีที่เที่ยวเยอะมากเพราะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ใหญ่พอสมควรครับ
ใช่ เดี๋ยวไปดูเราจะมีครบเลย ตั้งแต่ที่พักที่เที่ยวที่กินเนาะประเด็นคือคุณใส่แว่นแล้ว ผมยังไม่ได้ใส่แว่น แดดร้อนมาก ที่นี่วิวสวยโอเค
ตอนนี้อยู่ที่ Eco Camp Cafe and Camp ก็คือมีมีแคมป์ด้วยถ้าใครอยากจะมาตั้งแคมป์หรือจะมีห้องพักก็มีนะครับมาที่นี่ได้ก็วิวสวยจริง
ใช่ วิวสวย ใช่ จริงๆ plan มาทานข้าว แต่ว่าเขามีกรุ๊ปทัวร์ลงก็เลยได้แค่ขนมก็น้ำหนึ่งแก้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินทีหลังเพราะเพชรบุรีก็ของกินเยอะมากนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็แวะไปสมุทรสงครามมาไปทำงานนิดหน่อยก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างตอนนี้อยู่สมุทรสงครามนะครับมาแวะทำงานนิดหน่อยเบฟก็ไปทำงานผมก็มานั่งทำงานที่ร้านกาแฟเมื่อกี้ก็แวะไปตลาดร่มหุบมาก็ไปตอนประมาณสักเก้าโมงกว่าๆรถไฟไม่มาถ้าใครจะไปตลาดร่มหุบก็เช็คเวลาดีๆนะครับว่ารถไฟมันมากี่โมงเมื่อกี้ที่ไปก็ไม่มีรถไฟก็อยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็เลยแวะมานั่งร้านกาแฟตรงนี้ชื่อ
ใช่
Hidden Tree ก็เป็นร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแบบบรรยากาศดีมากเป็นป่าๆหน่อยกาแฟดีกาแฟดีมากจริงเขามี option เมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะมากนะครับอันนี้ผมก็สั่งตัว piccolo latte ไปก็ร้านนั่งสบายๆมี outdoor indoor ก็สามารถมานั่งทำงานได้หรือว่าใครมาชิลๆก็มีมุมถ่ายรูปหลายมุมอยู่เหมือนกันพอทำงานเสร็จก็เดี๋ยวจะไปเพชรบุรีกันต่อเดี๋ยวไปเจอกัน
การเดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีก็ง่ายแสนง่าย เพียงขับรถตามถนนพระรามสองเรื่อยๆมาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เริ่มเข้าเขตจังหวัดเพชรบุรีแล้ว จุดแรกระหว่างทางที่เราแวะกันก็คือเขาอีบิด หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ที่ที่เราเข้าไปถ่ายเป็นสถานที่ส่วนบุคคลของเมืองที่อยู่ใกล้ๆ ถ้าเพื่อนๆอยากไปถ่ายรูปมีรูปณจุดๆนี้ก็ควรจะปักหมุดไปที่โรงโม่หินเพชรลดา เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปสวยๆก่อนการเดินทางต่อ
ในที่สุดก็มาถึงโรงแรมคืนแรกของเรานะครับ ชื่อโรงแรม Eco Moment อยู่ตรงหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีนี่เอง
คนเพชรแนะนำสิคะ มันเป็นยังไงคะ
ก็หาดเจ้าก็จะเป็นหาดที่อยู่ใกล้ตัวเมืองเพชรบุรีที่สุดก็คนก็จะมาเที่ยวกันเยอะ ก็แถวนี้ก็จะมีโรงแรมเยอะพอสมควร วันนี้เรามานอนที่ Eco Moment ซึ่งก็บอกได้ว่าวิวดีมาก คือมันอยู่ตรงมุมอ่ะ มันไม่มีอะไรมาบังข้างๆ มองออกไปก็โล่งๆ เป็นทะเลสวยมาก
เป็นที่พักที่แบบไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้มีห้องเยอะมากแต่ว่าแบบชิลๆ
อืม
เหมือนแบบมาเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบเน้นคนเยอะพลุกพล่านเนอะแต่ว่าเนี่ยให้ดูวิวบรรยากาศก่อนเงียบๆเงียบกิ๊บ
ใช่ ใช่ เงียบเงียบจริง
หยุดพูดปุ๊บไม่ได้ยินอะไร
ก็น่าจะมีแค่ไม่กี่ห้องวันนี้นะครับ
มีประวัติเล่ากันมาว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรสเคยเสด็จมาที่นี่และทรงพอพระราชฤทัยในความงามของหาดนี้มาก จนชาวบ้านเรียกหาดนี้ว่าหาดเจ้าสำราญ
สวัสดีกับเช้าวันที่สอง plan วันนี้เราไปไหนกันบ้างคะ
แพลนวันนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไม่บอกดีกว่าให้รอดูเอง
ประเด็นคือยังไม่รู้
ก็รู้
รู้แล้วรู้แล้ว
คร่าวๆ อันนี้ก็เพิ่งเช็คเอาท์จากโรงแรมคืนแรก Eco Moment
ใช่เป็น ยังไงคะ โอเคไหม
ก็เงียบเงียบเงียบดี
ใช่ จริงๆ โรงแรมนี้น่าจะเน้นรับกรุ๊ปเนอะ
อืมใช่
เพราะว่าเขาเป็นโรงแรมเล็กๆ ก็โอเคนะ ก็ไม่ไม่ราคาไม่แพงมาก เป็นหลักพันต้นๆ
อืม
ก็ชิลๆ เงียบๆ แบบอ่ะถ้าอยากขับรถมาสักชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพพักผ่อนนิดๆหน่อยๆ
อืม ใช่
แบบเงียบๆ นั่งชมทะเลอะไรเงี้ย ก็แนะนำที่นี่
แล้วก็เมื่อวานก็มีไปกินข้าวตอนเย็นหลังจากเช็คอินเสร็จแล้ว
ประทับใจนะ
ก็ อืมประทับใจมันยังไม่ได้รีวิวตอนนั้นเลยเพราะไปกับหลายๆคนใช่
เกรงใจก็เลยอ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
ก็ร้านที่ไปก็คือชื่อร้านบ้านย่านาปู่
อ่าบ้านย่านาปู่อันนี้ประทับใจมาก คืออยากจะเตือนก่อนเลยว่าจริงๆแล้วถ้าไปกันน้อยนะ ไม่ต้องสั่งเยอะมาก เพราะว่าจานเขาใหญ่มาก
ใช่
วัตถุดิบเขาสด
เราให้เยอะให้วัตถุดิบเยอะมาก
โอ้ให้เยอะมาก
อย่างไอตัวเหลายกทะเล
อ่าเหล่ายกทะเลเหมือนส้มตำ
ก็คือส้มตำที่ไม่มีมะละกอแล้วก็ใส่เป็นเครื่องอย่างเดียว
แล้วก็เป็นเหมือนยำทะเลแหละ feel feel ประมาณนั้นใส่ปลาร้าอะไร
อืม ให้เครื่องให้เยอะ มาก แล้วก็สองร้อยถูกมาก
สองร้อยงง
คือถ้าเครื่องเยอะขนาดนี้กรุงเทพก็น่าจะหลายหลายอยู่เยอะมาก
หลายหลายจริงๆส่วนตัวชอบชอบไข่ตุ๋น
อืม
ไข่ตุ๋นทะเลมันเป็นหม้อไฟมาก็คือแบบโหอร่อยอ่ะชอบอาจจะไม่ใช่ไข่ตุ๋นแบบน้ำเยอะๆมาซดน้ำอะไรเงี้ยแห้งๆนิดนึงปรุงมาดีแล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้งอะไรเงี้ย
ใช่ อืม ครับ แล้ว ซึ่งเมนูอื่นก็ดีนะ ก็อย่างตัวแกงคั่วใบมะขามก็คือเป็น signature ของเพชรบุรี อีกเมนูหนึ่งที่จริงๆก็ควรลองสั่งดูถ้าไม่เคยกินนะครับ อร่อยให้มาเยอะ อีกอันหนึ่งก็เป็นแกงส้มไข่ปลาริวกิวก็ดี ถ้าใครชอบแกงส้มเปรี้ยวๆ น่าจะชอบ เพราะมันจะมีมันเป็นหน่อไม้ดอง มันก็เลยจะออกเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือปลาหมึกปลาหมึกหวาน อร่อย
ปลาหมึกไข่ด้วยเป็นปลาหมึกไข่
ใช่ อร่อยครับร้านนี้แนะนำแต่ก็มากันหลายๆคนน่ะ ถึงจะดี
ใช่แบบเพื่อนกันมาเยอะๆแล้วก็สั่งเลยจะได้ได้กินหลายๆอย่าง
อืม ใช่ เพราะถ้ามาสองคนก็น่าจะได้แค่นิดเดียว
เมื่อวานเราสั่งไปก็ ช็อกเหมือนกันว่าโอ้จานใหญ่เหลือเกิน
ใช่ จานใหญ่มาก จานใหญ่มาก
ไม่ได้กินข้าวเลยเพราะว่าไม่ไม่ไหวไม่ไหวจริงแล้วเราไปต่อที่ขนมหวานที่คนเพชรบอกว่ายังไงก็ต้องไปกิน
ใช่ ใช่ เป็น signature ของเพชรบุรีอ่ะ
ก็คือขนมหวานนกน้อย
ใช่ ก็มีขนมหวานให้เลือกเยอะมาก เมนูเยอะมาก ใครชอบกินขนมหวาน ใครก็มีหลาย ๆ เมนูที่หาที่อื่นยากพอสมควร
เช่นที่เราเลือกสั่งมา
ข้าวฟ่าง อินทนินขนมอินทนิน
อินทนิน
ใช่ ก็อร่อยครับ ก็ลองไปกินกันดู
งงๆอ่ะ คือจริงๆคิดว่ากะทิเขาเข้มข้น
อืม
แล้วก็เค็มรสชาติมันตัดกันดีกับ texture อื่นที่มันหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมันมันนัวนัวเข้ากันดีอร่อยดี
ใช่ ใช่ครับอร่อยครับ ก็ต้องไปลอง
มาก็คือคนต้องไปแวะตอนแรกคิดว่าแบบเออจะไปกินตอนกลางวันแต่ว่าไม่ได้ร้านเขาเปิดตั้งแต่หกโมงเป็นต้นไปหกโมงเย็นอ้วนอ้วนนิดนึงก็ไปกินตอนเย็นจอดรถริมริมถนนได้เลย
เปิดเย็น ถ้าจำไม่ผิด ฝั่งตรงข้ามก็เป็นวัดเพราะร้านอยู่ตรงข้ามวัดมหาธาตุอยู่แล้ว อยู่กลางเมืองเลย ไม่มีที่จอดก็เข้าไปจอดในวัดได้นะครับ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราไปไหนบ้าง
ใช่
โอเคค่ะ
เพชรบุรีเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ผู้คนจะใช้ชีวิตกันแบบ slow life กิจกรรมที่นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่มักจะทำกัน ก็คือการไปคาเฟ่ที่อยู่ทั่วตัวเมือง หนึ่งในคาเฟ่ที่เรามากันเป็นที่แรกของวันนี้ก็คือ twenty grams พลิบพลี ซึ่งพลิบพลีก็คือชื่อเก่าของจังหวัดเพชรบุรี ตั้งแต่สมัยอยุธยานู้นเนี่ยคาเฟ่แห่งนี้อยู่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรี มีทั้งที่นั่งโซน outdoor และ indoor ที่นี่เขาจะพิถีพิถันกับการทำกาแฟทุกๆแก้ว มีเมล็ดให้เลือกเยอะมาก สำหรับใครที่ไม่ทานกาแฟเขาก็ยังมีเมนูต่างๆให้เลือกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นชาเขียว ชาเย็น หรือน้ำโซดาต่างๆ ก็สามารถเลือกได้นะ เรานั่งจิบกาแฟไปพร้อมทานขนมอร่อยๆของทางร้านไปด้วย ใครมาเพชรบุรีและมองหากาแฟดีๆ หรือร้านกาแฟ specialty อยากแนะนำร้านนี้มากๆ พอตกดึกที่นี่ก็จะมีคราฟต์เบียร์ขายด้วยนะเธอ พอได้เติมคาเฟอีนกับน้ำตาลกันแล้ว เราก็เดินทางมายังสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกของเราในวันนี้
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
กำลังจะลงไปถ้ำเขาหลวงครับ
ขึ้นหรือลง
ต้องเดินขึ้นไปนิดนึงก่อน แล้วก็ลงไปในถ้ำ
โอ เค มีบันไดหลาย ๆ ขั้น เดี๋ยวไปดูบรรยากาศระหว่างทางกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ในถ้ำ
อยู่ในถ้ำเขาหลวงครับ
เป็นยังไงคะ ถ้ำนี้มีความสำคัญยังไงคะ
ใช่ ถ้ำนี้จริงๆข้างในก็เป็นวัดวัดหนึ่ง ถ้ำนี้อยู่มานานเป็นร้อยร้อยปีหลายร้อยปี เมื่อก่อนก็เป็นถ้ำปกติแต่ก็มีคนมาค้นพบ แล้วก็ทำเป็นวัดข้างในก็คือมีพุทธรูปเยอะมาก
มีพระนอนองค์ใหญ่
มีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองค์
ว้าว
เจดีย์อีกหกองค์
เป๊ะ
สร้างในสมัยรัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้านะครับใช่
บรรยากาศก็คือจะชื้นๆนิดนึง แต่ว่าร้อน
อ่าใช่มันจะร้อนชื้นนิดนึงไม่มีลม
ร้อนมาก สังเกตได้จากเหงื่อบนใบหน้าผม
เมื่อก่อนทำทัวร์แล้วก็แบบพาชาวต่างชาติมาก็ชอบที่นี่เพราะมันสวย แล้วก็แนะนำว่ามาสักช่วงเนี้ยครับสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะแสงมันกำลังลงมาตรงช่อง
อ่า
ตรงกลางพอดีแล้วมันจะสวย
ถ่ายรูปสวย
ใช่
ก็มาทำบุญทำทานอะไรอย่างงี้ได้เนอะ มีขายวัตถุมงคล
ใช่ อืม
สำหรับถ้ำเขาหลวง
ใช่ครับ ก็สวยๆ มาเดินดูกันได้
โอเค ความโดดเด่นของถ้ำเขาหลวงนั้น ถ้ำแห่งนี้นอกจากจะเป็นถ้ำหินปูนที่มีความงดงามจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติแล้ว มีหินงอกหินย้อยอันสวยงาม ยังเป็นหนึ่งในสถานที่อันแสนศักดิ์สิทธิ์และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดเพชรบุรี ข้อมูลจากหนังสือสันนิษฐานว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะได้รับการดัดแปลงให้เป็นพุทธสถานหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ถ้ำเขาหลวงจะมีค่าเข้าคนละแค่สิบบาทเท่านั้นเอง
ตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารกลางวัน
อยู่ที่ร้านอะไรคะ
รู้จักกันในร้านเจ๊กงักหรือแต่ตอนนี้ก็เป็นชื่อร้านป้าเจี๊ยบก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊กงักก็คือรุ่นคุณพ่อ ตอนนี้ป้าเจี๊ยบรุ่นลูก
ได้ข่าวว่าคุณกินมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นร้านประจำตั้งแต่เด็กก็รู้จักกันหมด คุณแม่คุณยายก็รู้จักร้านนี้หมด เพชรบุรีรู้จักกันหมดแหละครับจริงๆแล้ว
โอเค
ก็เป็นร้านประจำกินเป็นบะหมี่เส้นแบน ปกติก็จะกินบะหมี่แห้งนะครับ อร่อยจริง ถ้าใครกินเนื้อก็แนะนำมาคือร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีที่อ่านมาตรงนั้นประมาณนั้น หกสิบเจ็ดสิบ ปี ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเขาตอนนี้เป็นรุ่นป้าเจี๊ยบมาทำ
บรรยากาศก็รู้สึกว่าแบบ original สุดๆ มีป้าเจี๊ยบเดินผ่านด้านหลังเมื่อกี้
ใช่ ทำอยู่คนเดียว เพราะว่าไม่มีคนช่วย มากินก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง
แนะนำว่าเผ็ด
อ่าถ้าถ้าใครไม่กินเผ็ดต้องบอกว่าไม่เผ็ดหรือว่าเผ็ดน้อย
อย่างผมเนี่ยสั่งก็คือไม่เผ็ดเลย แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล เพราะว่าได้ข่าวมาว่าคนเพชรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวจะค่อนข้างหวานพอสมควร
อ่ะ ใช่
อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
สถานีรถไฟเพชรบุรีครับ
อ่า
คือจริงๆไม่ได้จะไปไหน แต่ว่าจะมาถ่ายให้ดูว่ามีสถานีแบบชานชาลาใหม่ที่เพิ่งสร้างขึ้นเพื่อรองรับรถไฟใหม่นั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่ง option แล้วกันให้คนที่จะมาเพชรบุรีจากกรุงเทพก็นั่งรถไฟมาได้ มันมีทั้งขาลงใต้และขากลับกรุงเทพตามตารางเวลานี้ก็
อืม ไปลงไหนคะกรุงเทพอภิวัฒน์ใช่ไหมคะ
ใช่มีกรุงเทพอภิวัฒน์
อ๋อกรุงเทพอภิวัฒน์นี่คือ
ตรงบางซื่อ
ที่ไหนอ๋อบางซื่อโอเค
ที่เก่าคือบางไอ้บางซื่อแกรนด์สเตชัน
ตอนนี้เป็นกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วสถานีเขาดูใหม่เนอะ
ใช่ ใหม่เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อก่อนจะเป็นอันเล็กๆที่ถ่ายให้เห็นอยู่
ดูดีเลย โอเคเผื่อเป็นอีก option
ใช่เป็นอีก option หนึ่งก็หรือว่าจะนั่งนี้กลับกรุงเทพหรือจะนั่งลงใต้ก็ได้เหมือนกันจะไปเที่ยวชุมพรไปหาดใหญ่ก็นั่งจากที่นี่ได้หมดเลย
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่วัดสัมมะโรงครับ จังหวัดเพชรบุรี
สัมมะโรงเนาะ
ใช่
ไม่ใช่สำโรง
ไม่ใช่สำโรง
สัมมะโรงโอเค
สัมมะโรง
วัดนี้เขาพิเศษยังไงคะ
คือวันนี้จะดังเรื่องว่ามีท้าวเวสสุวรรณองค์สีเขียวและองค์สีแดง ก็จริงๆวัดนี้มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ เก่าแก่มากอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว ที่มีชื่อเสียงก็คือนี่แหละครับท้าวเวสสุวรรณไม้จันหอมสีเขียว ซึ่งมีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปี แล้วก็จริงๆเนี่ยท้าวเวสสุวรรณไม้จันแดงก็คือองค์สีแดงเนี่ยก็คือมีอายุพอๆกันแต่องค์จริงหาย มีมีเรื่องเล่าว่าถูกขโมยไปเมื่อนานมาแล้ว ก็เลยเป็นองค์แบบจำลองขึ้นมาแทนแต่ว่าองค์สีเขียวก็คือยังเป็น
โอเค องค์ original อยู่
องค์ original
สี่ร้อยกว่าปีเนาะ
ใช่ สี่ร้อย กว่าปีก็สามารถมาขอกันได้นะครับสำหรับสายมูทั้งหลาย สามารถมาไหว้มาสักการะแล้วก็มาขอกันได้
โอเคเดี๋ยวไปชมบรรยากาศวัดกัน
วัดสำมะโรง ตั้งอยู่ที่ตำบลสำมะโรง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี อยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เพียง สอง กิโลเมตร วัดนี้เป็นที่นับถือของคนมากมาย ทั้งคนเพชรบุรีเองและจากต่างจังหวัด คนมักจะมากราบไหว้สักการะและขอพรกับท้าวเวสสุวรรณ รวมถึงยังสามารถมาเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เครื่องรางของขลังกลับไปได้อีกด้วย
โอเคหลังจากที่เราไปสักการะมาทุกๆจุดเนอะในวัด
ก็พอเรามากับหลวงพ่อนะครับ ก็จะมีโพยมานี้สิบสถานที่ในวัดนี้เพื่อที่จะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพอบุญเสร็จก็จะได้อันนี้มาจะเป็นใบแบบ
โอเค กล่องสุ่ม
ประมาณนั้นก็สามารถขูดได้ พอขูดเสร็จมันก็จะมีเลขขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ก็จริงๆที่นี่ก็จะมีคนขายลอตเตอรี่อยู่ใช่
อ่า เราก็สามารถลุ้น
เดี๋ยวที่ถ้าที่นี่ไม่มีก็ไปหาแผงอื่น
หรือว่ากดในแอปก็ได้
อืมใช่กดในแอปก็ได้นะครับ
กดในแอปก็ได้
เดี๋ยวเรามาลองขูดกันว่าจะได้เลขอะไร
หลังจากทำบุญกันเสร็จแล้ว เราก็มาต่อกันที่คาเฟ่ที่สอง สำหรับแฟนคลับ Pop Mart สายจุ่มสุ่มดวงประจำวันต้องแวะมาคาเฟ่นี้ แค่เดินชื่นชมคอลเลกชันจุ่ม ทั้งรุ่นเก่า รุ่นใหม่ มอลลี่ คลายเบบี้ และลาบูบูก็ฟินสุดๆไปเลย
หลังจากไปวัดมานะครับ ก็มาแวะร้านกาแฟร้านที่สองของวันนี้ ร้านนี้ชื่อร้าน Space Time เป็นร้านใหม่ในเพชรบุรีเนาะ
อ่า ครับอืมใช่ร้านนี้มีจุ่ม
ใช่ครับ
ผมอยากมาดูคอลเลกชันจุ่มของร้านนี้เขามี Space Molly
ใช่
แทบทุกตัวน่ารัก
ตัว Monster หรือ Labubu ก็มีเหมือนกัน ก็ถ้าใครอยู่เพชรบุรีหรือผ่านมาแถวนี้แล้วอยากมาจุ่ม ก็มีที่นี่ก็มีขายด้วย เขามีคอลเลกชันของเขาเอง
ใช่
แล้วก็มีมีขายมีให้มาจุ่มกันเหมือนกัน
แต่ว่าเข้าไปปุ๊บเมื่อกี้ไม่มีแบบที่ผมเล่นหรือว่าอยากได้อะไรเงี้ย
อ่า <laughs> ก็น่าจะมีแต่คอลเลกชันใหม่ๆครับ พวกเก่าๆก็ไม่มีแล้ว แต่ก็มาดูดูกันได้ มีพวก Space Molly สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีนะครับ
ก็มีกาแฟมีเครื่องดื่มแบบ refreshing
อ่ะใช่ พวกโซดากาแฟมีมัทฉะก็สามารถมาชิมกันได้
อ่า
ร้านชื่อ
ใช่
Space Time นะครับ
สวยดีมีมุมถ่ายรูป
ใช่ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก ลง TikTok ลงอะไรได้นะครับ ตอนนี้ก็มาเช็คอินแล้วนะครับในคืนที่สองนี้
เราเลือกนอนที่โรงแรมวินเพชรบุรี
ใช่ คือจริงๆเราเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง
เมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่
อืม
ก็โรงแรมมันสวยดี เราก็เลยเออตัดสินใจมาพักที่นี่อีกคืนหนึ่ง ก็เป็นห้องก็ไม่ใหญ่มากไม่ได้มีอะไรหรูหราแต่ว่าห้องสวยคือสะอาดแบบโมเดิร์น
สะอาดเน้นเราว่าสะอาดแล้วก็
สะอาดจริง
location อยู่กลางเมืองเพชรบุรีเนอะ
ใช่อยู่
ไปไหนก็คือสะดวกใกล้ๆอะไรเงี้ยสำหรับคนมาทำธุระเพชรบุรีแล้วก็อยากได้โรงแรมที่แบบดีไซน์แบบมินิมอลนิดนึงไม่ได้เน้นวิวไม่ได้เน้นอะไรมากมายอะไรเงี้ยเน้นสะอาดแล้วก็เดินทางสะดวกไปไหนมาไหนในเมืองเพชรบุรีสะดวกก็แนะนำเป็นโรงแรมนี้วินเพชรบุรี
กลาง อืม ใช่ ใช่ ครับสวยจริงแนะนำมินิมอลมากแล้วข้างล่างก็มีคาเฟ่อยู่
อืมข้อดีคือตรงนี้หมายถึงว่าแบบเฮ้ยเราสามารถ grab coffee หนึ่งแก้วแล้วก็ไปทำธุระไปอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่
กาแฟที่เราลองมาครั้งที่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกาแฟโอเค
กาแฟดี ราคาก็ดีด้วย
วันนี้เราน่าจะมีโอกาสได้กินกัน
แล้วก็ราคาค่าห้องก็ดีด้วย
โอ้ใช่ใช่ใช่วันนี้เราจองมาราคาเก้าร้อยห้าสิบบาท
อืม ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันแบงค์พันมีทอนแต่ว่าหนึ่งอย่างคือที่นี่ไม่มีลิฟต์คือจริงๆทั้งมันมีทั้งหมดสามชั้นห้องมันมี
ครับ
room type เดียวนี่แหละ
แต่มันก็จะมีแยกแค่เป็นแบบเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่
แจ้งได้
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเดินไปถนนคนเดินนะครับ จากโรงแรม
เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ มันจะมีถนนคนเดิน
ใช่ มีแต่เย็นวันเสาร์วันเดียวนะ วันอื่นจะไม่มีนะครับ คือจริงๆ
คะ
อันเนี้ยต้องบอกว่าอันเนี้ยคือวันเสาร์วันเดียว แต่ว่ามันจะมีอันอื่นด้วยที่อยู่คนละที่กัน แต่ว่าอันนี้ชื่อจำไม่ได้ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึง เดินจากโรงแรมเราประมาณ ยี่สิบ นาที ประมาณ หนึ่งจุดแปด โลนะครับ
เดินเลาะๆเลาะๆไปเนาะเรื่อยๆ
ใช่ก็เดินไปเรื่อยๆ วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกด้วย
ถนนคนเดินพาณิชย์เจริญ ตั้งอยู่บนถนนพาณิชย์เจริญ กลางเมืองเพชรบุรีเลย ถนนคนเดินนี้มีคอนเซปต์ว่า ถนนมีชีวิตพาณิชย์เจริญ การท่องเที่ยวสร้างสรรค์ หนึ่งร้าน หนึ่งบ้าน หนึ่งกิจกรรม เป็นการสนับสนุนให้ผู้คนที่มีบ้านอยู่ตามถนนนี้ได้ออกมาขายของกัน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการตั้งร้าน เช่น ร้านบัวลอยเจ้าดัง บัวลอยแม่ทม เป็นบัวลอยที่เราอยากจะแนะนำมากๆ รสชาติคือดีมากสุดๆ ปกติส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบทานบัวลอยเท่าไหร่ แต่ว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ โดยเฉพาะตัวกะทิและบัวลอยที่ร้านเขาทำเองทุกอย่าง มีทั้งแบบใส่ไข่และไม่ใส่ ต้องบอกเลยว่าทีเด็ดคือไข่เนี่ยแหละ ตลอดทางเดินก็จะมีชาวบ้านมาขายของทั้งอาหาร ขนม ของคราฟต์ทำมือต่างๆ รวมถึงจะมีน้องๆนักศึกษามาเล่นดนตรีเปิดหมวกกันอีกด้วย ถนนคนเดินพาณิชย์เจริญนี้จะมีเฉพาะวันเสาร์ ห้าโมงถึงสามทุ่มเท่านั้นนะ มาวันอื่นไม่เปิดจ้า ร้านสุดท้ายของค่ำคืนนี้แนะนำโดย local ว่าคน local เขามากินกันร้านนี้เป็นร้านลับๆร้านอาหารญี่ปุ่นดูไวบ์ดีบรรยากาศดี
ใช่ ลับจริง
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง
ใช่
ร้านแซลมอนแมนตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนคนเดินพาณิชย์เจริญ อยู่ในซอยลับๆ ตรงข้ามวัดจันทราวาส ร้านบรรยากาศดี อาหารราคาไม่แพง อยากให้รู้ว่าเพชรบุรีก็มีอาหารญี่ปุ่นดีๆให้กินนะเออ
เช้าวันที่สามนะครับ เรามาเปิดด้วยกาแฟดีกว่าเช้านี้ คือจริงๆโรงแรมวินที่เราพักเนี่ย ข้างล่างมันจะมีคาเฟ่อยู่ด้วย ชื่อบิกินนะครับ ก็เป็นคาเฟ่แบบ modern modern minimal มากๆขาวๆนะครับ สวยอีกแล้วเช่นกัน เหมาะกับโรงแรมมาก สมมติใครไม่ได้มาพักที่นี่ก็ลองมาคาเฟ่ดูก็ได้ จะได้มาถ่ายรูปที่นี่ได้ก็สวยเหมือนกัน
ใช่ จริงๆ เราเคยทานกาแฟที่นี่มาแล้ว เพราะที่เราบอกว่าเคยมาพักที่นี่ก่อนเมื่อปีที่แล้วเนอะตอนนั้นเขายังไม่มีอาหาร
ปีที่แล้ว
แต่เมื่อกี้ที่ไปดูเนี่ยมีเมนูอาหารเพียบเลย อาหารเช้าข้าวต้มก็มี
อ่า
American breakfast ก็มีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าจริงๆก็อันนี้ก็เป็นห้องอาหารเดียวของโรงแรมนี้เหมือนกัน ก็เมื่อเช้าที่จริงๆเราเดินผ่านไปก็มีคนเต็มอะครับ
ใช่ เพียบ
ก็คือคนโรงแรมนี่แหละมาทานอาหารเช้ากันที่นี่
เมนูกาแฟวันนี้สั่งเหมือนเดิมไอซ์อเมริกาโน่แต่ว่าเลือกเป็นคั่วอ่อน เพราะว่าเขาบอกบอกว่าคั่วอ่อน
อืม
มันจะไม่ติดเปรี้ยว มันจะเป็น feel nutty nutty ก็ลองดูก็อ๋อโอเคอร่อยดีค่ะ
อืม ใช่ แล้วก็พิคโคโลลาเต้ครับ ก็เป็นกาแฟนม
กินกาแฟร้อน อากาศก็ร้อน
ก็อร่อย
วันนี้ก็
ก็เดี๋ยวจริงๆเย็นนี้ก็เดี๋ยวกลับแล้ว แต่เดี๋ยวก็จะมีไปอีกหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่
ก็คอยติดตามกันได้
เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ไปไหนบ้าง
ครับ
โอเค มาถึงมื้อแรกของวันนี้เราก็คือเลือกทานก๋วยเตี๋ยวเรือตาลโตนด
วันนี้ local แนะนำมาอีกเช่นเคย
ใช่ local บอกว่าร้านนี้ทำจากน้ำตาลโตนด
ซึ่งก็คือของขึ้นชื่อเพชรบุรีอีกเช่นเคยน้ำตาลโตนดนะครับ ก็มาปรุงกับก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็ต้องไปลองชิมดูว่าเป็นยังไง
ว่าอร่อยไหม แต่เขาบอกว่าร้านนี้ไม่ได้หวานแบบก๋วยเตี๋ยวเมืองเพชรบุรี เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง
ได้ โอเค
ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งที่เรามากินกัน เป็นร้านที่กินง่ายๆ ราคาสบายกระเป๋า ก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ก็จะใช้น้ำตาลโตนดในการปรุง แต่เอาจริงๆแล้วนะ เราแทบจะแยกไม่ออกเลย มีให้เลือกทั้งทานแบบน้ำและแบบแห้ง ที่นี่ชามจะเล็กหน่อยนะ น่าจะต้องสั่งกันหลายชาม แล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมถ้วยของโปรด กินกันอิ่มแล้วเรามาต่อกันที่ร้านกาแฟ Santos Coffee ที่ภายนอกตกแต่งร้านได้ราวกับอยู่ในป่าอเมซอนเลยแหละ แต่พอเข้ามาข้างในเท่านั้น มีของตั้งโชว์เพียบ ถ้าใครชอบ figure น่าจะรู้สึกฟินน่าดู ร้านกาแฟนี้อยากจะแนะนำกาแฟหอมสุวรรณที่เป็นกาแฟผสมกับน้ำสับปะรดสดๆเลย แล้วอีกแก้วที่เป็น signature ก็คืออะโวคาโดปั่นแก้วนี้ อีกสถานที่หนึ่งที่ห้ามพลาดสำหรับสายถ่ายรูปก็คือ ถนนต้นตาล เป็นถนนที่วิ่งผ่านกลางนาทั้งสองฝั่ง และมีต้นตาลปลูกอยู่สองข้างทาง เป็นจุดที่เหมาะกับการถ่ายรูปอีกที่หนึ่งเลยแหละ
เมื่อกี้ก็ไปแวะร้านกาแฟมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สวนตาลลุงถนอม จริงนี่ก็คือข้างหน้าเขาเขียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านของจังหวัดเพชรบุรี คนเพชรเนี่ยก็จะดังเรื่องสวนตาล ก็คือต้นตาลลูกตาลอะไรพวกนี้ครับที่สามารถเอาไปทำเป็นน้ำตาลโตนดหรือทำเป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้
ยังไงคะ
เพชรบุรีก็เลยจะมีสวนตาลเยอะ ที่นี่จริงๆเขาให้มาแบบเรียนรู้ว่าเนี่ยเขาปีนต้นตาลยังไง เขาก็จะมีสอนแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
พระองค์ใช่เขาเรียกว่าพระองค์
พระองค์ก็คือตัวที่ปีนเนี่ยแหละครับ เวลาเราปีนขึ้นไปเนี่ยมันก็จะช่วยได้
เป็นเหมือนไม้ไผ่เนอะข้างๆ
อือฮึใช่ครับก็
ที่เขาทำไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ขึ้นไปแล้วก็ไปเด็ดลูกตาลลงมา แล้วที่นี่ก็มีพวกลูกตาลสด มีน้ำโตดอ่ะน้ำตาลสดด้วย
น้ำตาลสด
มีลูกตาลทอดอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถมาดูได้ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยว เป็นศูนย์การเรียนรู้แล้วกัน ในจังหวัดเพชรบุรีนี่ ตอนนี้มาเรียกได้ว่ามื้อสุดท้ายแล้วกันก่อนจะกลับกรุงเทพกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกร้านดังของเพชรบุรีที่ปกติที่บ้านจะกินบ่อย ก็คือร้านข้าวแช่แม่อ่อนก็คือข้าวแช่นั่นเองหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยชอบก็เข้าใจได้แต่ว่าปกตินี่ก็ชอบอยู่แล้ว เป็นเด็กเพชรโตมาก็กินข้าวแช่ ปกติข้าวแช่เพชรบุรีมันก็จะเป็น snack เล็ก ๆ มากกว่าครับมันไม่ใช่แบบข้าวแช่ชาววังที่จะเป็นมื้อใหญ่ๆของเพชรบุรีก็จะเป็นแบบเล็กๆกับมีแค่สามอย่าง แต่ปกติชอบกินแค่สองก็จะเป็นกะปิที่เขาเอามาปั้นแล้วก็เป็นปลานะครับกินกับข้าวแช่อร่อยมาก ถ้าใครไม่เคยลองก็ลองดู ถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เขียนมาบอกแล้วกัน ถ้ามันก็มีคนที่ไม่ชอบแล้วคนชอบ มันก็จะเย็นๆนะ
ใส่น้ำแข็งด้วย
ใช่เหมาะเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้ของบ้านเรา
ใช่ไหม ไหนแนะนำวิธีการกินข้าวแช่หน่อยค่ะกินยังไงคะ
อ๋อมันก็จะมีตัวข้าวแช่ ซึ่งใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็จะมีกับก็คืออย่าเอามาผสมกันเขาจะไม่กินแบบผสมก็จะกินแยกอย่างละคำอย่างละคำใช่แล้วมันแล้วน้ำมันจะข้นเกินไปมันจะไม่สวยมันจะไม่อร่อยด้วยแหละก็แยกกันกินก็คือกินกับนิดนึงอันนี้คือกะปิ
ถ้ากินผสมคือข้าวต้มไม่ใช่ข้าวแช่ อ่า
อืมอร่อยเย็นสดชื่นมาก
น้ำมันจะหอมๆด้วยใช่ไหม
อืมใช่ครับน้ำปกติเขาจะไปลอยกับมะลิดอกมะลิก็จะมีกลิ่นมะลิหอมๆเย็นๆปลาแห้งเป็นแบบปลามาทำเป็นฝอยๆแล้วก็จะหวานๆหน่อย
อันนี้คืออะไรคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นหวานๆเค็มๆใช่ไหมรสชาติจะเป็นหวานๆเค็มๆที่ผมไม่ร่วมก็คือไม่ชอบเพราะว่ามัน
อืมใช่
feel เหมือนหวานๆเย็นๆกับข้าวยังไงไม่รู้ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยถนัดเคยลองทานแล้ว
จริงๆข้าวแช่เพชรบุรีมีหลายร้านมากเยอะแบบเยอะมากเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวที่เยอะมากแล้วแต่ว่าชอบร้านไหนคือที่ลองมาหลายร้านเนี่ยชอบร้านนี้
มากที่สุดใช่ไหมคะชื่อร้าน
ใช่ ข้าวแช่แม่อ่อน
ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงตลาดริมน้ำซึ่งอยู่ติดกับตลาด สิบแปด เมตร ตรงที่มันมีเนี่ยครับมีกราฟฟิตี้มี wall art เส้นนี้ก็คือเส้นที่เขาทำแบบทำใหม่ให้มันแบบมีอะไรที่มาถ่ายรูปมาท่องเที่ยวเพิ่มเติมได้ทำไมครับมาลองกันได้
อืม
ก็อีกเมนู signature ของเพชรบุรี
ถ้วยนี้ราคาเท่าไหร่คะชุดละ
จำได้ว่าถูก
นี่เอามาทานยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลยก็เสิร์ฟมาแบบว่าน่ารักน่ารักเป็นถ้วยแบบน่ารักน่ารักเลย
ยังไม่ได้ ช้อนก็แบบช้อนไทยๆ
ใครไม่เคยทานอยากให้มาลองให้รู้ว่าเป็นยังไงสักครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวกินเสร็จก็จะกลับเดี๋ยวจะแวะวัดมหาธาตุแป๊บหนึ่งตรงใกล้ๆนี่เองแล้วก็ ตอนนี้ก็มาที่วัดแล้วนะครับ ตอนนี้วัดมหาธาตุวรวิหารก็คือวัดใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรีอยู่กลางเมืองเลย กลางแบบกลางเมืองจริง ก็เป็นที่ที่คนนิยมมาทำบุญมาไหว้พระกันที่วัดนี้นะครับ จะมีพระปรางห้ายอดอยู่ตรงกลาง เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของตัวเมืองเพชรบุรีแล้วกัน ใครขับผ่านไปผ่านมาเห็นก็ต้องรู้ว่านี่คือวัดมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี ก็มาไหว้มาทำบุญกันได้ วัดก็สวยครับ ข้างในก็บนผนังก็จะมีรูปวาดอายุเป็นร้อยร้อยปีแล้ว ก็มาดูกันได้นะครับ มาทำบุญกันได้ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว จริงๆนี่ก็เป็นคลิปไม่รู้สั้นแค่ไหนเดี๋ยวต้องมาดู
ก็
หรือว่าจะยาวแค่ไหนก็ต้องมาดู ทริปรวมสถานที่เที่ยวในเพชรบุรี มีที่เที่ยวที่กินที่พักที่พักสองคืนที่กินเยอะมากร้านกาแฟเยอะมาก จริงๆตอนนี้เพชรบุรีร้านกาแฟคือเยอะมากๆเก็บไม่หมด่เก็บไม่ทันนะครับ
กินแน่น ใช
ของกินก็เยอะ เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสได้มาใหม่ก็ต้องไปกินร้านใหม่ๆ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ จังหวัดเพชรบุรีใกล้ๆ
จังหวัดบ้านเกิดผมเองใช่ไหมครับ
ก็บ้านเกิดคุณพ่อคุณแม่แล้วกัน บ้านเกิดของครอบครัวใช่
บ้านเกิดคุณพ่อคุณแม่
ก็มากันได้ครับ ชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพใกล้ๆถึงก่อนชะอำถึงก่อนหัวหิน
อ่า
เมืองเล็กๆ น่ารักน่ารัก slow life
slow life สุดๆเลยอย่างนี้ไม่เคยเราไม่เคยแวะมาจังหวัดเพชรบุรีเลยส่วนมากก็เลยไปหัวหินแต่ว่าเออมันมีอะไรมีมีอะไรมากกว่าที่คิดเยอะอ่า
ใช่ อ่ะ ใช่ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราต่อในทุกๆแพลตฟอร์มที่มีนะครับ
ใช
แล้วก็ฝากกดไลค์
่
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ดีขึ้นจากคลิปที่แล้วคือตอนนี้คนที่ดูคลิปเราแล้วยังไม่ได้ subscribe เหลืออยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากคลิปที่แล้วแปดสิบ
ใช่
ดีขึ้นมานิดนึง ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม
ค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคอนเทนต์ต่อไปนะคะ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
อยากให้ไปเที่ยวไหนใกล้ๆก็ก็สามารถคอมเมนต์คุยกับเราได้
อืม ใช่ แล้วก็เตรียมพบกับคลิปใหญ่แบบย้ายใหญ่ คือไปสิ้นปีแต่ว่าคลิปน่าจะลงจริงๆก็น่าจะต้นปีหน้าก็เตรียมรอดู
กับ เดี๋ยวไปดู ว่าเราไปเที่ยวไหนกันบ๊ายบายเจอกันค่ะบ๊ายบาย